ถนนสีลมก็มีนะ น่าจะหน้าแบงก์กรุงเทพมีหน่วยหรือเปล่าหน่วยเลือกตั้งมีต้นหลิว ต้นหลิวสวยๆแต่ยังไม่ออกดอก เดี๋ยวไปดูตรงนี้ได้เห็นป้ายไอ้นั่นบอร์ดไอ้ เขาเรียกอะไรนะกระดาน เดี๋ยวไปเช็คกันเช็คกันเช็คกัน หน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่เป็นหน่วยเลือกตั้งเหมือนกันนี่ หน่วยเลือกตั้งแขวงสีลมเขตบางรัก หน่วยเลือกเขตที่1กรุงเทพมหานคร นะ ใช้พื้นที่ของหน้าธนาคาร วันเลือกจริงก็คือวันอาทิตย์นะนี่ หน่วยเลือกตั้งออกเสียง ที่4รายชื่อจางหมดแล้วครับพี่น้องใช้อะไรปริ้นน่ะโอ้โห เดี๋ยวไปติดรายชื่อเขานะทุกคนเดี๋ยวก็ผิดกฎ นะ ถ้าเป็นรายชื่อตามนี้ดู หน่วยเลือกตั้งหน่วยเลือกตั้งที่4หน่วยเลือกตั้งที่4แขวงสีลม ดูป้ายดูป้ายป้ายหาเสียง เพียบเลยครับเพียบเลยครับ ชัดไหมเนาะเดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะ ฝั่งนู้นกำลังสร้างอาคารอีกอาคารหนึ่งโอ้ ก็ขึ้นไวแฮะ <laughs> เมื่อวานผ่านมันยังเป็นไอ้นั่นอยู่เลยนะ เป็นพื้นดินอยู่เลยนะโอ้เมื่อคืนนี้ลุยกันเร็วมากเลยอ่ะฝั่งนู้นนะคะ ลงเบิ่มเบิ่มเบิ่มขึ้นตึกสูงเลย ภายในคืนเดียวกับพริบตาแป๊บงานแสงฟ้าทำถึง แสงฟ้าสร้างโอ้โหสุดยอดเลย น่าจะระดมรถมาแบบ ไม่น่าจะต่ำกว่า100 คันแน่ๆเพราะว่าเสาแต่ละต้นเนี่ย นะคะเวลาย่านั่งรถไฟฟ้าผ่านข้างบนเนี่ยย่าจะมองที่พื้นดิน เขาทำใต้ดินเสร็จละใต้ดินนี่ทำมาเกือบ6 เดือน เนาะดูสิ เนาะ ดูการทำงานของเขา น่ะ มันจะเป็นตึกอะไรนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละเดี๋ยวขึ้นไปคุยข้างบนดีกว่าไป ขึ้นไปคุยข้างบน ตรงข้ามธนาคารเนี่ยมันจะมีตึกสร้างใหม่อีกแล้ว คือไม่ใช่สร้างใหม่อ่ะมันเป็นตึกเก่าบุญยมิตรหรือเปล่าเนี่ย สมัยก่อนก็เป็นออฟฟิศ ธรรมดาทั่วไปแบบว่าตึก เมื่อก่อนก็เป็นตึกสูงอยู่นะ ทีนี้กำลังทำใหม่มีแบบว่า ทำเป็นเหมือนสรรพสินค้าด้วยแล้วก็มีห้องมีชั้นใต้ดิน นะกำลังชั้นใต้ดินวันนั้นเห็นเขาทำอยู่ไม่น่าจะต่ำกว่า5 ชั้น โหระดมกันใหญ่เลย เวลาเรานั่งรถไฟฟ้าผ่านเราจะมองว่าเขาปรับพื้นข้างล่างอยู่แล้วก็ พอเสร็จแล้วข้างบนเขาก็เทเรียบเลยนะ น่าจะแบบเทเพื่อที่จะให้มันแน่น แล้วก็เอาข้างบนเนี่ยไม่รู้จะขึ้นไปอีกกี่ชั้น โอ้เนาะการคำนวณสมัยนี้เนาะ ยอมรับเลย เป็นวิศวกรโยธา <laughs> ขอบคุณน้องพรพอไหวไหม ชัดชัดไหมภาพพอจะไหวไหมอู้นี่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  แหละต้นไม้นี่นะ ไปได้แหละเดี๋ยวเห็นแมงนั่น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 แมงเต็มเลยนั่น โอ้อากาศเปลี่ยนเนาะ อากาศเปลี่ยน พอได้ไหมพอได้ไหม เนี่ยมันนอกจากฝุ่นเลยยังแมงเต็มเสียเลยนี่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 บินกันเต็มเลยต้นไม้ ต้นไม้สวยนี่แต่ว่าเห็นแมงไล่โชว์อยู่ ตัดสินใจไม่ถูกเลยเดียวว่า เดี๋ยวท่าอยู่สักครึ่งชั่วโมงนึงไปท่ายเป็นพี่เมีย เสร็จแล้วไม่แน่ใจว่า โทรศัพท์ยาไม่ค่อยได้พอได้นะพอได้นะ เพราะว่าบางที่อันบางวันนั้นเน็ตอินเทอร์เน็ต ที่ซื้อแล้วนะ <laughs> ซื้อเพิ่มอีกเดือนละ300ก็ยังไม่ค่อยรอดนี่แมงเต็มเลยละ เป็นละอองละอองนี่ไม่รู้ ในโทรศัพท์แหละเห็นไหมนะ ถ้าพอไว้อย่างได้พอได้เดินนะไปใจซะว่า <laughs> ถ้าว่าไม่ได้คุยกัน มันอึดอัด <laughs> อึดอัดอึดอัดผือโชนี่ <laughs> มาแลต้นไม้ล่ะไม่ได้เดินตลาด อุ้ยชอบดอกชอบใบอันเนี้ยใบไอ้สนาดูนแล้วทำไมชื่อนี้ก็จำแม่นจังเลยย่าเนี่ย สนาดูนเวลาเขารับปริญญาเขาจะใช้ใบใหญ่ๆเห็นไหม ใบเดียวตั้งหลายบาทนั้น <laughs> กาซ่าพอได้ใช่ไหมลูกพอได้นะ เพราะว่าโทรศัพท์ยาปนี้เดี๋ยวนี้มันนักแล้ว <laughs> แล้วรถไฟฟ้าอย่าชนเพื่อนอย่าฮ่าไปเร็วไปเร็วพอได้นะพอได้นะ ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณน้องพรขอบคุณน้องกาซ่านะ มาแลต้นไม้หน้าแบงค์นี่หลาวนี่กำลังบนว่าตึกฝั่งนู้นนะตึกน่าจะตึกบุญเยามิดไม้ไม่รู้นะ เขามีความรับผิดชอบดีนะแซงฝ่ารับผิดชอบ การก่อสร้างชอบจริงๆบริษัทที่ว่าทำงานแล้วก็ ดูแลคนงานนะซึ่งการดูแลสิ่งแวดล้อมเขาขึ้นทุกวันเลยว่าขาฝุ่นเท่าไร ป่านนี้กี่โมงแล้วอะไรแบบเนี้ย <coughs> ซึ่งเวลาเรามาเดินเราได้แล้วว่าฝุ่นมากไม่มากวันนี้ไม่เคยมากเท่าไรฝุ่นเปียขอบคุณมากลูก ตอนแรกว่าจะไปถึงดุสิตแล้วสังเกตว่าถ้าไปแถวดุสิตนะหัวถนนสีลมเนี่ย โทรศัพท์ย่ามันสู้ไม่ไหวเน็ตมันไม่ยอมแต่ถ้ามาแบงก์กรุงเทพนี่แหมมันถูกกันเลยนะ <laughs> เน็ตพอได้เนาะชัดอยู่นะดูต้นไม้สวยๆนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณพาเปียด้วยนะขอบคุณน้องพรขอบคุณหนุ่งนุ้ย น้องนุ้ยน้องนุ้ย วันนี้น้องนุ้ยทำอะไรให้กินเหล่า <laughs> น้องนุ้ยเขาทำกับข้าวแบบว่ามีความ ตั้งใจอ่ะวันนั้นวะนะชอบดูเพลินดีตอนแรกย่าก็คิดว่าจะทำแบบว่าเพลินๆแล้วก็ให้ผู้ชมได้เพลิดเพลินแบบว่านะอินเทอร์เน็ตจะได้แบบไม่เหนื่อยแรง <laughs> เนี่ย สวนเป็นสวนเล็กๆสวนเล็กๆอยู่ตรงหน้าธนาคารค่ะหน้าธนาคารกรุงเทพตอนแรกว่าจะไปแถวที่มันมีภาษาจีนหน่อยเพราะว่าใกล้ตรุษจีนใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะนี่ชอบต้นอันนี้สวยๆนี่สีเขียวๆเนี่ยเหมือนต้นปลังไหมเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้นี่ สวยดีสวยดีนะคะขอบคุณนะจ๊ะทุกคน น้องกาซ่าแซวแหละ กินข้าวกินหยอดข้ามไหมนี่มีหยอดข้ามกันนี่ เนี่ยตอนเนี้ยเขาเอาต้นข้ามมาทำเป็นตอนหมายช่วยนะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวบ้านนี่นุ้ย <laughs> กินได้เพ่อะยานะแต่ว่า <coughs> ยากินนิดเดียวนะ กินข้าวน้อยเดี๋ยวนี้ มันรู้สึกว่ากินแล้วมันไม่ค่อยอยากจะย่อยกระเพาะเราไม่ค่อยดีเรากินแต่กาแฟก็เกินนี่เดี๋ยวนี้กินเยอะยิ่งออกกำลังกายยิ่งกินเยอะอ่ะเปียฟ้องเปียดีกว่า <laughs> เพราะป้าเปียเขาจะออกกำลังกายเก่ง นะพอกินกาแฟแล้วไม่ค่อยอยากกินข้าวเก็บยอดไปต้ม <laughs> จริงด้วยนี่ปีนเข้าไปแล้วนี่ <laughs> ขึ้นนี่ขึ้นไม่ได้เลยล่ะ ทำเป็นต้นตอโกไปเลยนั่นสวยนะสวยนะ สวยนี่ต้นไรหลาไม่หรอนี่ สวยงามสวยงามสวยงามนะ เนี่ยหยอดข้ามเอาแต่แขมือเนี่ย <laughs> เอาแขมือเลยเอาตา กินได้น้อย <laughs> เนี่ยหยอดข้ามนี่เห็นไหม เนี่ยยอดมะขาม มะขามอ่อนๆนี่ ต้มนะโอ้วันก่อนพูดถึงต้นมะขาม ลูกก็สั่งไอ้ต้นอะไรนะใบขามอ่อนน่ะต้มกับไก่กินแล้วปวดท้อง เพราะว่าของเปรี้ยวเราพวกกินกาแฟแล้วกระเพาะยาไม่แข็งแรง <laughs> โทษกระเพาะเรา <laughs> นะขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะ ห่วงแต่ว่ามันจะไม่ชัดแล้วก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนนะ <laughs> ว่าจะไปคุยในบ้านก็แบบว่าไม่ได้เห็นบรรยากาศไม่หลอยไม่สวย ไม่หนุก <laughs> ไม่ได้แซวกาซ่าไม่ได้แซวน้องนุ้ยไม่ได้แซวปาเปียไม่หนุกเลย ไม่ได้ ต้องออกมาคุยข้างนอกบายใจนี่กาแฟดำไหมคะทุกคนกาแฟดำเย็นๆเดี๋ยวน้องปูมาบอกไม่กินกาแฟหรออะไร <laughs> หัวเช้าวันต้มไปแล้ว <laughs> ไอ้นุ้ยว่าเดี๋ยวถูกจับ <laughs> ไม่เด็ดไม่เด็ดถ่ายรูปไว้อย่างเดียวค่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่ก่อน เจ้าหน้าที่ขาขอถ่ายไว้เฉยๆนะคะขออภัยนะคะแม่ อะไรนะ เรียกอะไรนะไม่ใช่แม่ครัวดิเรียกอะไรนะ สวนเขา <laughs> ใช่ค่ะรถเยอะเพราะว่าแถว <laughs> แถวสีลมมันจะเป็นออฟฟิศเยอะค่ะ แล้วแปลกเนาะคนทำไมก็อย่างหลั่งไหลเข้ามาเปิดออฟฟิศในนี้กันทำไมเราไม่เข้าใจนะ ทำไมย่าเป็นสาวยังคิดว่ามันก็เป็นศูนย์กลางเนาะแต่ว่าคิดไปคิดมาคือว่า มันมีบริษัทต่างชาติมาร่วมหุ้นร่วมทุนเยอะ แล้วก็แถวนี้พวกฝรั่งเยอะ นะพวกแถบยุโรปอะนะ ถ้าไปทางฝั่งธนบุรีก็จะมี คนจีนก็เยอะไงฝั่งไอคอนน่ะ ใบนี้ก็เหมือนมะขามเหมือนกันนะนี่ไม่รู้ใบอะไร <laughs> รถเยอะเพราะว่าคนทำงานเยอะค่ะแล้วก็ มันมีโรงเรียนใหญ่ๆ2-3โรงเรียนด้วยไงกรุงเทพคริสเตียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อัสสัมชัญอย่างเงี้ยนะแล้วยิ่งหัวถนนฝั่งเจริญกรุงเจริญกรุง <laughs> เจริญกรุง ฝั่งเจริญกรุงก็จะมีไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรนะคนจีนเยอะ แล้วข้ามฟากไปฝั่งนู้นอ่ะก็จะเป็นไอคอนใช่ไหม เนี่ย สุดถนนเนี่ยสุดถนนนี้ก็ข้ามไปเจอไอคอน นะรถก็จะเยอะกำลังเล่าฝั่งนู้นค่ะว่าเขากำลังสร้างตึก สวยๆสวยๆนี่รถเมล์คันใหญ่ รถเมล์คันใหญ่รถเมล์นี่แอร์เย็นเฉียบเลย ขึ้นไปก็15 บาทเบื้องต้น <laughs> แต่อย่างย่านี่ได้ลดเหลือ10เท่าไหร่11 บาทมั้ง เป็นผู้สูงอายุ <laughs> ได้ส่วนลดได้ส่วนลด ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจชมดอกไม้สวยๆหวานะ คุยนอกบ้านมันเสียงดังได้ไงคุยในบ้านเกรงใจ <laughs> เกรงใจลูกๆหลานๆเขาจะ ทำความสะอาดบ้างจะพักผ่อนบ้าง นะพาเพื่อนๆมาดูถนนด้วยถนนสีลมอยู่พันนี้เนี่ย รถเยอะ แยกนี้จะไปถนนนราธิวาสราชนครินทร์เนาะ ซอยข้างหน้าเนี่ยเลยแบงก์กรุงเทพนี้ไปก็จะเป็นซอยละลายซับ ไม่อยากเข้าเลยเดี๋ยวซับหมด <laughs> เช้ามาก็ใช้เบี้ยละ100-200นะ จ่ายเบี้ยทั้งวันในหยาเนี่ย เดี๋ยวก็ยากไอ้นู่นเดี๋ยวก็ยากไอ้นี่กินได้นิดเดียว กินข้าวก็ได้นิดเดียว ทำดอกบัวดีกว่าสวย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 ชอบชอบชอบ ดอกบัวงามงาม กับถนนสีลมจ้าทุกคน นี่ ป่านนี้น้องเปียยังทำงานอยู่เนี่ย นะเมื่อวานกลางวันย่าก็มัวแต่ลงไอ้นั่นอยู่คลิปไอ้คลิปเรียว คลิปเรียวคลิปริว <laughs> เลยไม่ได้ไปชมบ้านเพื่อนเลยตอนกลางวัน ปกติกลางวันย่าจะคอยไปเข้าดูห้องเพื่อนตามต่างประเทศบ้างอะไรบ้างเนาะน้องวันที่อยู่ สวีเดนเนาะแล้วปาเปีย นอร์เวย์ <coughs> นะน้องเปียก็ยังทำงานอยู่ ทำดีแล้วลูกทำดีแล้วลูกงานอ่ะนะทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเจริญสติด้วยนะทำให้เราไม่ออกไปคิดอะไรเยอะนะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวดูแบงค์ดูแบงค์ดูแบงค์หน้าแบงค์อุ้ยแมวเหมียวแมวใครก็ไม่รู้ แมวใครก็ไม่รู้เดินไกลๆก่อน ย่าเป็นคนกลัวนะแมวเข้าใกล้ย่ากลัวมันกลัวมันข่วนเอา เราไม่รู้ตัวไหนใจดีตัวไหนดุนะ ปกติบ่อนี้มันจะมีปลานะเนี่ย <coughs> วันนี้ไม่เห็นปลาเลย นี่ค่ะหน้าธนาคาร เล่าเรื่องธนาคารให้ฟังหวะ <laughs> มีภาษาจีนด้วยธนาคารกรุงเทพค่ะ น้องวันเรามาแล้ว นี่คือน้องวันที่อยู่มหาชัยของเราทำกับข้าวอร่อยอร่อยเนี่ย ยายจะติดอยู่2-3 วันมีคุณวันที่อยู่สวีเดนคนหนึ่งนะกับน้องวันที่ทำกับข้าวเนี่ยน้องวันคนสวยของเราเหมือนกันนะ ธนาคารนี่เป็นธนาคารแบบว่าของคนจีนนะคุณชินที่ถึงคุณชินโสพลพนิษฐ์นะ ชินโสพลพนิษฐ์เขาคนก่อตั้ง แล้วก็ เนื่องจากแกมาจากเมืองจีนนะเนาะโพ้นทะเล มาสร้างเนื้อสร้างตัวคนก็ อย่างว่าแหละอ้าวแกงสับปะรดหมดยัง <laughs> เนี่ย เล่าเรื่องธนาคาร <coughs> นะแบงก์กรุงเทพ แบงก์กรุงเทพแบงก์กรุงเทพเนี่ยทักทายเพื่อนๆย่าพาเดินดูหน้าตึก ธนาคารแน่นะ เนี่ยบรรยากาศดีๆข้างในก็สวยนะเขาเปิดยังนะ ตี 8แล้วแหละตี 8เข้าแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสวยๆนะ ข้างในก็ทำเป็นแบบ ภาพฝาผนังสวยๆไป เนี่ยถ้าเราไม่ได้ไลฟ์สดเราก็ไม่ได้ถ่ายภาพสวยๆแบบนี้ปุ๊บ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  แอบไปส่องภาพสวยๆของที่ทำงานอื่นเขา <laughs> สมัยย่าทำงานย่าเคยติดต่อ คุณชินน่ะ คุณชินก็เป็นรุ่นหลังจากคุณชาตรีโสพลพนิษฐ์นะเขาจะเขียนพวกบทความพวกอะไรลงหนังสือ แล้วเราอยู่ฝ่ายที่แบบดูแลพวกตัวหนังสือพวกบทความ นะก็จะเจอท่านแต่ว่าไม่ได้เจอตัวจริงเจอแต่เลขา นะคะแล้วก็คุยกันทางโทรศัพท์นะเวลาทำงานก็จะเจอกันแบบนั้นนะในสมัยขนาดสมัยก่อนนะ <laughs> นะคะสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะริมถนน เราจะเข้าข้างในดีไหม เข้าข้างในเดี๋ยวค่อยออกมาข้างนอกนะ ไป แม้ตอนนี้เขาเปลี่ยนดอกไม้ละนี่ดอกไม้สวยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พอได้นะชัดอยู่นะ ชัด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  นี่บรรยากาศสวยๆหน้าธนาคาร นะคะนี่รูปพระราชินียังอยู่ นะคะ เดี๋ยวรถไฟฟ้ามาแล้วไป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  13นี่ ชะลอชะลอเพราะตรงนี้จะเข้าทางโค้งเลี้ยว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 เข้าโอ้นี่ไงตึกขึ้นสูงข้างบนละ <coughs> อ๋อครับสองขบวนสวนกัน ฝั่งขวานี่เข้าศาลาแดงนะคะฝั่งซ้ายไป ช่องนนทรี เนี่ย ชมนะถนนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวย่าไปดูข้างในให้ นะคะว่าบรรยากาศในหน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ สีลม โอ้ยปวดแขน แขนเนี่ยปวดนี่แค่ถือขวดน้ำขวดเดียวนะยังปวด เออ ถ้าถือไว้เฉยๆจะไม่รู้สึกพอขยับ แบบนั้นอร่อย <laughs> ใช่ไหมสับปะรดใช่ไหมแกงสับปะรดใช่ไหม ใส่กุ้งหรือใส่หมูเอ่ยเอ๊ย่าไม่ได้เข้าไปดูขออภัยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้จะมีซุ้มที่เขาจัดไว้สวยๆนะคะแล้วก็ที่ทำงานนี่ดอกไม้เขาจะเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะตอนวันคริสต์มาสตรงนี้จะเป็นต้นคริสต์มาสทั้งหมดเลย แต่นี่จะเป็นต้นเหมือนกับใบ อะไรย่าเรียกไม่เป็นแล้วอ่ะ สวยๆตรงนี้ก็จะมีศาลพระ นะเราไปดูข้างในกันตึกสวยๆกันไป <coughs> เนี่ยบรรยากาศคนทำงานนะจะเงียบๆนิดหนึ่งนี่ สวยๆนี่ก็จะเป็นทศวรรษที่หนึ่ง
เชิญหมายเลข B504 ที่ช่อง
เห็นไหม
20 ค่ะ
นี่สวยๆบรรยากาศดีๆสวยงาม
เชิญหมายเลข A004 ที่ช่อง
สวยเนาะข้างหลังเหมือนที่สุวรรณภูมิที่เป็น
14 ค่ะ
ภาพวาด
เชิญหมายเลข A004 ที่ช่อง
อยู่ใกล้ใกล้ลำโพง สวยงามนะ
14 ค่ะ
กลิ่นแอร์เพิ่งเปิดแอร์เพิ่งเปิด นี่บรรยากาศดีๆอ๋อตรงนี้ก็มีซุ้มถวายลงนามด้วยนะ นี่ไงรูปพระราชินีสวยๆ นี่รูปนี้สวยมากเลยอ่ะ นี่บรรยากาศดีๆสวยงาม แป๊บนี่ นี่ธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ วันที่1 ธันวาทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของธนาคารกรุงเทพ นี่เขาจะติดกับถนนสีลมแบบนี้ นะคะสมัยย่าทำงานไม่ได้ทำงานตึกนี้นะ ทำงานหมายความว่าต้องมาติดต่อ นี่ อย่างนี้เขาทำเป็น บรรยากาศสวยๆชอบดูอู้นี่ไงรูปเป็นรูปเหมือนรูปในหลวงร.9อ๋อพระสยามเทวาธิราช ใช่ไหม สยามเทวาธิราชอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นตึก เป็นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาพุทธชาดกอ่ะ แล้วก็จะเป็นที่มาที่ไปของธนาคารนะในห้างชิน ตำแหน่งกัมปโดมีหน้าที่เป็นล่ามจ้างพนักงาน ค้ำประกันเงินกู้ทำบัญชีเร่งรัดหนี้สิน วิเคราะห์สินเชื่อ นี่คือประวัติความเป็นมานี่เครื่องพิมพ์ดีดรุ่นนี้ โอ้โหสวยไหม นี่ สมัยย่าเคยทำนะไอ้เนี่ยลูกคิดเนี่ยลูกคิดโบราณ ทำไมข้างบนมี3 เม็ด เนี่ยเครื่องพิมพ์ดีดสมัยโบราณ นะ ขอบคุณแม่ละไมจ้ามาเดินชม บรรยากาศธนาคาร <laughs> ในทศวรรษที่3นี่ สวยงามสวยงามขอบคุณแม่ละไม ขอบคุณนะคะ <laughs> คิดถึงคิดถึงอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเพราะโทรศัพท์ย่ามันไม่ค่อยดี แล้วก็บางทีไลฟ์แบบไม่รู้จะคุยอะไรอยากพาเดินเที่ยวเดินชมมากกว่า คุณชาตรีป่ะคุณชาตรีหรือคุณชินคุณชูเหรอคุณชูโรจนเสถียร <laughs> ใครใคร ก็เป็น อะไรนะเป็นเขยหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นเขยของคุณชาตรีเปล่าไม่รู้นะ สมัยเราทำงานเราเคยเจอใคร เดี๋ยวก่อน เราหาชื่อในนี้กัน <laughs> เจอคุณชินคุณชินอยู่ไหนรูปคุณชินไม่อยู่ <coughs> คุณชินคุณชาตรีชาตรีก็จะตัวเล็กๆนะไปเปิดสาขาสิงคโปร์ลอนดอน นี่คุณชาตรีตัวใหญ่ๆเนี่ยคุณชาตรี คนนี้คุณชาตรีโสภณพนิชนะ ตัวเขาใหญ่สูง ไม่เหมือนคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาตัวเล็กๆนะ คุณพ่อเขาตัวเล็กๆเนี่ย คุณชินนะตัวเล็กๆบุญชูนี่เป็นรัฐมนตรีปะ ในสมัยนั้นนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนทักทายทักทายอันนี้เป็นจอซีดีชาตรี โสภณพนิช คือสมัยย่าทำงานเนี่ยย่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับงาน เอกสารงานข้อความบทความ นะแล้วก็จะมีฝ่ายที่เขียนบทความมีคุณกรณ์ ทัพพลังศรีแล้วก็อีกหลายคนนะที่เขียนบทความเก่งๆนะเขาจะเป็นคณะกรรมการของธนาคาร ย่าก็จะประมาณว่าแบบติดต่อ หน่วยงานให้เขามาเก็บเอกสารไปเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้บรรยากาศสวยๆ เดี๋ยวก็ออกถนนสีลมเนี่ยรถไฟฟ้าไปละ เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว สวยเนาะสวยเนาะ นี่เป็นรูปสมัยใหม่ละ80 ปี ขอบคุณแม่ละไมมากรันสติกเกอร์ให้ย่าพับพับพับเลย <laughs> พับพับพับเลย นี่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ทุกวันนี้ใครอะชาติสิริย่าไม่รู้จักละ ชาติสิริชานนท์ ถ้านามสกุลนั้นนะชานนท์ชานัน เนาะ รุ่นใหม่ๆละนี่เป็นรุ่นใหม่ละ2024 2567 ไป เหลือเวลาอีกสัก2 นาที นะ นี่จะเป็นรุ่นปัจจุบัน อ๋อชาติสิริวิชิตด็อกเตอร์ ไปแล้ว
เชิญหมายเลข A005 ที่ช่อง 14 ค่ะ
ออกข้างนอกไปดูรถไฟฟ้ากันต่อ ระวังคนข้ามถนน อู้ไปแล้วค่ะรถไฟฟ้าไปแล้ว เข้าในตึกเขาเราก็จะเงียบนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาทำงานกัน <laughs> ขอบคุณแม่ละไม love love นานๆเจอที โทรศัพท์ย่าไม่ค่อยดีก็เลย เนาะ นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจจ้าเนี่ยเหลือเวลาประมาณไม่ถึง10 นาทีเพราะว่าเมื่อกี้โทรศัพท์ย่ากดผิด กดเพี้ยนไปของนู้นฝั่งนี้ ขอบคุณนะคะ love love วันนี้มาดูบัวหลวงอีกแล้ว บัวหลวงหน้าแบงค์ <laughs> บัวหลวงหน้าแบงค์เมื่อกี้เราไฮไลท์ข้างในหรือเปล่าไม่รู้ นะขอบคุณนะจ๊ะเดี๋ยวย่าก็ลงไลฟ์แค่นี้แหละนะไหว้พระตรงนี้หน่อย นะจ๊ะตรงนี้พื้นไม่เปียกต้องระวัง เนี่ย ด้านหน้าธนาคาร เนาะ ถ้าภาพไม่ชัดบางทีเราก็อึดอัดไง ก็เลยไม่ค่อยกล้าออกมาไลฟ์ข้างนอกเท่าไหร่ นานาก็เอาโทรศัพท์มาแบบ <laughs> ปรับหน่อยปรับหน่อยปรับ เรียกว่าอะไรนะการไลฟ์หน่อย นะเพื่อผู้ชมจะได้แบบว่าเห็นภาพสวยๆงามๆสาธุสาธุขอบคุณขอบคุณนะคะขอพระศิวะพระ แม่อุมาเทวีอำนวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดการสิ่งใดสมปรารถนานะคะร่ำรวยร่ำรวยนะใครมีปัญหาอะไรก็ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะทุกคนทุกคน ขอบคุณขอบคุณ เสียงรถมันจะดังนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสต่อไปนะจ๊ะ ยังอยู่บรรยากาศริมถนนสีลมนะหน้าตึกธนาคาร กรุงเทพจ้าสำนักงานใหญ่ตรงนี้นะคะก็ยังเป็นมุมที่เราสามารถเก็บ ภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้เนาะแต่ถ้าภาพมันไม่ชัดหรือว่าเบลอก็ต้องขออภัยนะคะทุกคนทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วก็เจอกันใหม่วันต่อๆไปนะคะบ๊ายบายน้องวานมือสีชมพูโบกมือบ๊ายบาย Love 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 thank you thank you.
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะทุกๆคนไหว้พระแล้วก็ขอพรอยู่ริมถนนจ้า ลูกเปียไปทำงานแล้วมึง <laughs> น้องวัน น้องวันทักทายแม่แม่ละไมนะคะ ดอกบัวสวยๆบัวหลวงบัวหลวง bye bye แม่วาน bye bye แม่ละไม bye bye ทุกคนนะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน แข็งแรงแข็งแรงจ้านะคะ แล้วเจอกันใหม่โอกาสต่อๆไปนะคะ ข้างล่างนะคือตลาด ตลาดละลายซับซึ่งย่าไม่ค่อยกล้าจะไลฟ์เท่าไหร่มันไม่ค่อยชัดอ่ะพอภาพไม่ชัดแล้วมันก็แบบ มาเช็คแล้วมันก็รู้สึกคาใจนะ เวลาเราเช็คภาพแล้วมันไม่ชัด มันจะคาใจว่ามันไม่สวยนะก็เลยพยายามหาภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูเนาะขอบคุณนะคะ love love แล้วเจอกันใหม่โอกาสต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนจ้า นะคะ แข็งแรงแข็งแรงด้วยกันนะคะ bye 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 thank you thank you everyone เนาะ bye bye love you love you นะคะมันอยู่ติดกับถนนเนี่ย แล้วก็ตลาดนะคะ ตลาดละลายซับตรงนี้ bye bye จ้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ หวังว่าภาพจะชัดนะคะ <laughs> เอ๊พระสยามเทวาธิราช ตลอดจน พระแม่เทวี พระลักษมีเทวีอุมาเทวีนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปนะคะ bye bye จ้าทุกคน ถนนสีลมรถก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ ลูกเบียร์ เบียร์เขาเคยอยู่แถวนี้แหละเคยไปทำงานแล้วก็เป็นสมาชิกเนาะ เออไปอยู่ต่างประเทศก็ขอให้ อะไรล่ะ ใช้ชีวิตแบบว่าเนาะหิมะกำลังเยอะอ่ะต่างประเทศต้องระมัดระวังลื่นเนี่ยเจอพื้นลื่นๆเนี่ยพื้นเปียกลื่น ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะ ขอบคุณขอบคุณ bye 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 ขอบคุณนะคะ love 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 thank you thank you bye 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 เจอกันใหม่นะคะ โอกาสต่อไป bye bye love you bye bye 26